วันนี้ตื่นนอนขึ้นมา ไม่รู้จะกินอะไร ในใจเริ่มเบื่อหน่ายของกินในกรุงเทพแต่นี่ไง ขึ้นรถไฟไปบ้านโป่ง หาของกินดีกว่า ถึงแล้วบ้านโป่งอ้าววงเวียนรูปปั้นช้างหายไปไหน เดินไป เดินไปทำไมบ้านโป่งมีคลินิกหมอเยอะจังเยอะกว่าของกินอีก ค้นหาความอร่อยในใจทั้งกล้วยทอดใช้เชฟข้าวขาหมูตาตาก๋วยเตี๋ยวนางงาม อิ่มเอมในใจต่อด้วยขนมแม่กัญญา บ้านโป่งมาแล้วกินได้สะใจจัง ของกินเยอะดี ถึงเวลา ถึงกรุงเทพนั่งรถไฟ ดูโลกสองทาง
อันนี้คือฟุตบาทนะคะ
สวยงาม ถูกใจ ตะโกนดังๆว่าอิ่มจริงอิ่มจัง บ้านโป่งเมืองอร่อย รสชาติเชิญชวนให้กลับมา อีก กินกล้วยทอดใช้เชฟก๋วยเตี๋ยวนางงาม
จะ ไข่นกกระทา
เบิ้ลอีกต่างหาก
กล้วยทอด
กินเองในใจบ้านโป่งให้สุขใจ
ข้าวเม่า อันนี้อะไรจ๊ะ
นั่งรถไฟ
ข้าวเหนียวแดงมันสำปะหลัง
กลับกรุงเทพอีกครั้ง
อันนี้เขาเรียกอะไรจ๊ะลูกกลม ตุยตุย
หลับออกตื่นกินกินมาเยอะเกินไปนะ ถึงหาความอร่อยในใจกล้วยทอดใช้เช็ดข้าวขาหมูตาต้องอยู่นาน กินเองในใจต่อด้วยขนมแม่กัญญา
กินเม็ดด้วยนะถึงจะอร่อยนะ
บ้านโป่งมาแล้วกินได้สะใจจัง
กินเม็ดด้วยนะ มันก็เหมือนเม็ดขนุนใช่ไหมจ๊ะ
ของกินเยอะดีถึงเวลาถึงกรุงเทพนั่งรถไฟ
จำปาดา
ดูโลกสองทาง สวยงามถูกใจ ตะโกนดังๆว่าอิ่มจริงอิ่ม จัง บ้านโป่งเมืองอร่อยรสชาติเชิญชวนให้กลับมาอีก กินกล้วยทอดใช้เชฟก๋วยเตี๋ยวนางงามเบิ้ลอีกต่างหากอิ่มเอมในใจบ้านโป่งให้สุขจัง
ข้าวหมูกรอบ
นั่งรถไฟกลับกรุงเทพอีกครั้ง วันนี้ตื่นนอนขึ้นมา ไม่รู้จะกินอะไร ในใจเริ่มเบื่อหน่ายของกินในกรุงเทพแต่นี่ไง ขึ้นรถไฟไปบ้านโป่ง หาของกินดีกว่า ถึงละบ้านโป่งเอาเรียนรูปปั้นช้างหายไปไหน เดินไปเดินไปทำไมบ้านโป่งเครื่องพอเยอะจังเยอะกว่าของกินอีก ค้นหาความอร่อยในใจทั้งกล้วยทอดใช้เชฟข้าวขาหมูตาตาก๋วยเตี๋ยวนางงาม อิ่มเอมในใจต่อด้วยขนมแม่กัญญา บ้านโป่งมาแล้วกินได้สะใจจังของกินเยอะดี ถึงเวลา ถึงกรุงเทพนั่งรถไฟดูโลกสองทาง สวยงามถูกใจตะโกนดังๆว่าอิ่มจริงอิ่มจังบ้านโป่งเมืองอร่อยรสชาติเชิญชวนให้กลับมา อีก กินกล้วยทอดใช้เชฟก๋วยเตี๋ยวนางงามเบิ้ลอีกต่างหากอิ่มเอมในใจเปิดดวงให้สุขจัง นั่งรถไฟกลับกรุงเทพอีกครั้ง หลับอับตื่นตื่นก็กินมาเยอะเกินอันนะ
ร้านแม่กัญญา ขนมมีเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ ไม่ต้องซื้อไปเนาะ
ถึงหาความอร่อยในใจทั้งกล้วยทอดใช้เช็ดข้าวขาหมูตาเต้าเหนียวนาง อิ่มเอมในใจต่อด้วยขนมแม่กัญญา บ้านโป่งมาแล้วกินได้สะใจจังของกินเยอะดีถึงเวลาถึงกรุงเทพนั่งรถไฟดูโลกสองทาง สวยงามถูกใจตะโกนดังๆว่าอิ่มจริงอิ่มจังบ้านโป่งเมืองอร่อยรสชาติเชิญชวนให้กลับมาอีก กินกล้วยทอดใช้เชฟก๋วยเตี๋ยวนางงามเบิ้ลอีกต่างหากอิ่มเอมในใจบ้านโป่งให้สุขจัง นั่งรถไฟกลับกรุงเทพอีกครั้ง หลับพับตื่นตื่นก็กินมาเยอะเกินอันนะ